ในยุคทองของเทคโนโลยีทางอากาศ ได้มีการแข่งขันพัฒนาเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงกันอย่างดุเดือด โดยอเมริกาสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำเครื่องบินขับไล่สุดล้ำมากมาย เช่น X-15 และ SR-71 Blackbird ซึ่งบินได้เร็วที่สุดในโลก แต่โครงการเครื่องบินโดยสาร Supersonic อย่าง Boeing 2707 ซึ่งเป็นคู่ปรับของ Concorde กลับล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าได้ยังไง การแข่งขันด้านความเร็ว Supersonic ยุคสงครามเย็นในช่วงปี 1950 ถึงปี 1960 แต่ละประเทศต่างแย่งชิงกันสร้างความได้เปรียบทางอากาศ เพราะใครที่ครอบครองน่านฟ้าได้จะสามารถครอบครองโลกได้ ทำให้ยักษ์ใหญ่ทั้งอเมริกา ยุโรป และสหภาพโซเวียต ต่างแข่งขันพัฒนาเครื่องบิน Supersonic ที่มีความเร็วเหนือเสียงกันอย่างดุเดือด เครื่องบินขับไล่ Supersonic อเมริกาสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำโลกในเรื่องเครื่องบินขับไล่ Supersonic ที่บินเร็วเหนือเสียงด้วยเครื่องบินสุดล้ำมากมายแบบรัวๆ เช่น 1. Bell X-1 โดยเริ่มต้นในปี 1946 บริษัท Bell Aircraft ได้พัฒนา X-1 กลายเป็นเครื่องบินทดสอบ Supersonic ที่บินได้เร็วกว่าเสียงได้สำเร็จและพาโลกก้าวเข้าสู่ยุค Supersonic เป็นครั้งแรก 2. F-100 Super Sabre ปี 1953 บริษัท North American Aviation สามารถพัฒนา F-100 Super Sabre กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ Supersonic ที่บินเร็วเหนือเสียงได้สำเร็จเป็นรุ่นแรกของโลก 3. X-15 ปี 1959 บริษัท North American Aviation ได้พัฒนา X-15 ให้กลายเป็นเครื่องบินทดสอบติดจรวดแบบไฮเปอร์โซนิกที่บินได้เร็วที่สุดในโลกถึง 6.7 มาคหรือ 7,274 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 4. SR-71 Blackbird ปี 1964 บริษัท Lockheed Martin ได้พัฒนา SR-71 Blackbird เป็นเครื่องบินขับไล่ Supersonic ที่บินได้เร็วที่สุดในโลกถึง 3.3 มัคหรือ 3,540 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 5. XB-70 Valkyrie ปี 1964 บริษัท North American Aviation ได้พัฒนา XB-70 Valkyrie เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด Supersonic ที่บินได้เร็วถึง 3.1 มัคหรือ 3,310 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าอเมริกาคือเจ้าแห่งความเร็วของเครื่องบินทางทหาร เครื่องบิน Supersonic ปี 1954 เมื่อบริษัท British Aircraft Corporation ของอังกฤษ ร่วมมือกับ Aerospatiale ของฝรั่งเศส เปิดตัวโครงการใหม่อย่าง Concorde เพื่อก้าวขึ้นเป็นผู้นำเทคโนโลยีทางอากาศของยุคเครื่องบินโดยสาร Supersonic เป็นรายแรก ซึ่งพี่เคยเล่าให้ฟังในคลิปด้านบน ทำให้ในปี 1960 อเมริกาซึ่งเป็นผู้นำเครื่องบินขับไล่ Supersonic อยู่แล้ว ต้องการจะปาดหน้า Concorde ของยุโรป ด้วยการเปิดตัวโครงการเครื่องบินโดยสาร Supersonic Transport หรือ SST ที่ยิ่งใหญ่สุดๆ ซึ่งจุผู้โดยสารได้มากกว่า และบินได้เร็วกว่า Concorde จนกลายเป็นโครงการ Boeing 2707 เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำทางอากาศของโลก กำเนิด Boeing 2707 ปี 1963 อเมริกาได้เปิดให้ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีทางอากาศ เข้าร่วมเสนอโครงการเครื่องบินโดยสาร Supersonic ความเร็วเหนือเสียง หรือ SST ได้แก่ Boeing Lockheed Martin และ North American Aviation 1. North American Aviation บริษัท North American Aviation ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเครื่องบินขับไล่ Supersonic อย่างมาก เช่น F-100 Super Sabre หรือเครื่องบินทดสอบไฮเปอร์โซนิก X-15 และเครื่องบินทิ้งระเบิด Supersonic อย่าง XB-70 Valkyrie ได้เสนอการออกแบบเครื่องบินโดยสาร Supersonic ด้วยรุ่น North American NAC 60 ด้วยการพัฒนาต่อยอดจากเครื่องบินทิ้งระเบิด Supersonic รุ่น XB-70 Valkyrie ด้วยคุณสมบัติดังนี้ ใช้ปีกแบบ Delta Wing หรือปีกลู่ไปด้านหลัง กว้าง 37 เมตร ยาว 59 เมตร จุผู้โดยสารได้ 187 คน บินได้เร็วที่สุดที่ 2.5 มัคหรือ 2,820 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ไกล 6,276 กิโลเมตร 2. Lockheed Martin บริษัท Lockheed Martin ซึ่งมีประสบการณ์จากเครื่องบินขับไล่ Supersonic อย่าง SR-71 Blackbird จนกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่บินได้เร็วที่สุดในโลก ได้เสนอการออกแบบเครื่องบินโดยสาร Supersonic ด้วยรุ่น Lockheed L2000 จากการพัฒนาต่อยอดจากเครื่องบินขับไล่ Supersonic อย่าง F-104 Starfighter และ SR-71 Blackbird ให้มีคุณสมบัติดังนี้ ใช้ปีก Delta Wing หรือปีกลู่ไปด้านหลัง กว้าง 35 เมตร ยาว 83 เมตร จุผู้โดยสารได้ 250 คน บินได้เร็วที่สุดที่ 3 มัคหรือ 3,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินได้ไกล 7,400 กิโลเมตร 3. Boeing แม้บริษัท Boeing จะยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการพัฒนาเครื่องบิน Supersonic มาก่อน เหมือน 2 เจ้าแรก แต่ Boeing กำลังเนื้อหอมอย่างมาก เพราะได้พัฒนา Boeing 707 เป็นเครื่องบินโดยสารแบบเครื่องยนต์เจ็ตได้สำเร็จในปี 1957 ตามมาเป็นอันดับ 3 ของโลก รองจากอังกฤษและสหภาพโซเวียต แต่กลับได้รับความนิยมสูงสุด จากทั้งนักเดินทางและสายการบินทั่วโลก ได้นำเสนอการออกแบบเครื่องบินโดยสาร Supersonic ด้วยรุ่น Boeing 2707 ซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ เลือกใช้ปีกแบบ swing wing หรือปีกที่สามารถกางออกและหุบได้ กว้าง 55 เมตร ยาว 93 เมตร จุผู้โดยสารได้ 277 คน บินได้เร็วที่สุดที่ 2.7 มัคหรือ 2,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปี 1966 ได้มีการประกาศผลการคัดเลือกพลิกล็อกอย่างมาก เพราะ Boeing 2707 จากบริษัทที่ไม่เคยทำเรื่อง Supersonic มาก่อน อย่าง Boeing สามารถเอาชนะบริษัทที่มีประสบการณ์อย่าง North American Aviation และ Lockheed Martin ได้ Boeing 2707 ความฝันอันยิ่งใหญ่ แม้ Boeing จะไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องเครื่องบิน supersonic มาก่อน แต่สามารถขายฝันอันยิ่งใหญ่ด้วย Boeing 2707 จนเอาชนะใจอเมริกาได้ดังนี้ 1. การออกแบบปีก ถ้าเราวิเคราะห์ดูการออกแบบเครื่องบินโดยสาร supersonic ของบริษัทที่มีประสบการณ์มาแล้ว อย่าง NAC 60 ของ North American Aviation และ L2000 ของ Lockheed Martin จะเลือกใช้ปีก Delta Wing หรือปีกแบบลู่ไปด้านหลัง เหมือนปีกของ Concorde ซึ่งก็ถือว่าล้ำยุคแล้ว แต่ Boeing 2707 ห้าวสุดๆ เลือกใช้ปีกแบบ Swing Wing ซึ่งล้ำยุคเข้าไปอีกขั้น เพราะสามารถกางปีกออก ช่วยเพิ่มแรงยก ในขณะที่บินด้วยความเร็วต่ำแบบ subsonic ได้ดี แล้วสามารถหุบปีกเข้า ให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงแบบ supersonic ได้ดี เพื่อให้เครื่องบินมีประสิทธิภาพสูงสุดในการบิน 2. ขนาดและความจุ แม้บริษัท North American Aviation ซึ่งมีประสบการณ์เรื่อง supersonic มากมาย ยังเสนอ NAC 60 ด้วยขนาดที่เล็กที่สุด และจุผู้โดยสารได้น้อยที่สุด เพียงแค่ 187 คน เพื่อให้สามารถพัฒนาจนสำเร็จได้รวดเร็วที่สุด และบริษัท Lockheed Martin ซึ่งมีประสบการณ์จากเครื่องบิน supersonic ก็เสนอ L2000 ด้วยการต่อยอดพื้นฐานของ SR-71 Blackbird แต่บริษัท Boeing ที่ไม่มีประสบการณ์ด้านเครื่องบิน supersonic เลย กลับเสนอออกแบบเครื่องบิน Boeing 2707 ให้มีความท้าทายสูงสุด ด้วยขนาดที่ใหญ่ที่สุด เพื่อให้จุผู้โดยสารได้มากที่สุด 3. ประสบการณ์เรื่องเครื่องบินโดยสาร บริษัท Boeing ได้เสนอประสบการณ์ในการพัฒนาเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ ด้วยเครื่องยนต์เจ็ตอย่าง Boeing 707 ซึ่งจุผู้โดยสารได้ถึง 200 คน รวมถึงประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับสายการบินมากมายทั่วโลกมาก่อน จนในที่สุดปี 1966 Boeing 2707 กลายเป็นผู้ชนะการคัดเลือกของอเมริกา เพื่อขึ้นสังเวียนท้าชิงศึกเครื่องบินโดยสาร supersonic กับ concorde วิบากกรรม Boeing 2707 เมื่อ Boeing 2707 ขายฝันจนเอาชนะใจอเมริกาแล้ว Boeing ก็ต้องพบกับปัญหาและความท้าทายมากมาย ในการพัฒนาเครื่องบินต้นแบบ supersonic ของจริง 1. ปีก Boeing 2707 การออกแบบปีก swing wing สุดล้ำของ Boeing 2707 เพื่อให้บินได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั้น พอต้องสร้างจริงๆ แล้วเกิดปัญหาเยอะมาก เช่น 1. ปีก swing wing ต้องเสริมความแข็งแรงที่ข้อต่อและส่วนต่างๆ มากมาย เพื่อความปลอดภัยทำให้ปีกมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการบิน 2. ปีก swing wing สร้างความยากลำบากในการออกแบบถังเก็บน้ำมันที่ปีก เพราะปีกจะต้องเคลื่อนไหวไปมาอยู่ตลอดเวลาทำให้จุดศูนย์ถ่วงเครื่องบินเปลี่ยน ต่างจากปีกแบบ delta wing ที่ยึดแน่นอยู่กับที่ 3. ปีก swing wing เป็นกลไกที่มีความซับซ้อนในการผลิตสูงทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายได้ง่ายเมื่อต้องใช้งานจริง และยากต่อการบำรุงรักษา จนในที่สุดปี 1969 Boeing 2707 ถอดใจและยกเลิกการใช้ปีกแบบ swing wing แล้วหันกลับมาใช้ปีก delta wing เหมือน concorde และ TU-144 แทน 2. เกราะของ Boeing 2707 หนึ่งในความท้าทายของเครื่องบิน supersonic ที่บินเร็วเหนือเสียง คือการจัดการกับความร้อนที่เกิดขึ้นจากแรงเสียดทานของอากาศ เช่น ในขณะที่ concorde บินด้วยความเร็ว 2 มัคจะทำให้ภายนอกของเครื่อง concorde มีความร้อนสูงถึง 127 องศาเซลเซียส จนอังกฤษและฝรั่งเศสต้องพัฒนาอลูมิเนียมอัลลอยชนิดพิเศษ RR58 ซึ่งมีต้นทุนไม่แรงและมีน้ำหนักเบามาใช้กับ concorde ได้สำเร็จ ส่วน Boeing 2707 ออกแบบมาให้บินเร็วถึง 2.7 มัคซึ่งเร็วกว่า concorde ถึง 24%ดังนั้น ภายนอกของ Boeing 2707 ต้องทนความร้อนสูงกว่า concorde เยอะมากทำให้ Boeing ต้องเลือกใช้วัสดุทำจากไทเทเนียมเป็นหลัก ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่า และต้นทุนสูงกว่า concorde เยอะ การเปลี่ยนแปลงการออกแบบชนิด Major Change ของ Boeing 2707 ส่งผลกระทบอย่างมากต่อโครงการทำให้ต้องใช้ทั้งเวลาและงบประมาณเพิ่มขึ้นอย่างมาก จนกระทั่งปลายปี 1968 Tupolev Tu-144 ของสหภาพโซเวียต ที่เปิดตัวตามหลัง Boeing 2707 ของอเมริกา มาเป็นประเทศที่ 3 สามารถแซงขึ้นบินครั้งแรกได้สำเร็จ กลายเป็นเครื่องบินโดยสาร supersonic รุ่นแรกของโลก และ concorde ของอังกฤษและฝรั่งเศส ตามมาเป็นประเทศที่ 2 แบบเฉียดฉิวห่างกันแค่ 2 เดือน จนทำให้ในที่สุด ปี 1971 อเมริกาได้ตัดสินใจ ยกเลิกโครงการเครื่องบินโดยสาร supersonic อย่าง Boeing 2707 ไปเป็นประเทศแรก แบบยังไม่ได้คลอด ส่วน Tupolev Tu-144 ที่คลอดเป็นรุ่นแรกและเกิดจากความรีบร้อนในการพัฒนา เพื่อต้องการจะเอาชนะของรัสเซียทำให้ Tu-144 มีปัญหาเยอะมากตามมาตลอด แล้วเกิดอุบัติเหตุตกในงานแสดงเครื่องบินที่กรุงปารีสของฝรั่งเศสในปี 1973 และถูกยกเลิกโครงการไปเป็นประเทศที่ 2 ในปี 1983 ต่างจาก concorde ของยุโรปที่สามารถประสบความสำเร็จบินให้บริการผู้โดยสารจากปี 1976 ถึงปี 2003 ยาวนานเกือบ 30 ปี บทเรียนจาก Boeing 2707 เทียบกับ Concorde คุณสงสัยเหมือนพี่ไหมว่าทำไมประเทศที่เป็นรองเรื่อง supersonic อย่างอังกฤษและฝรั่งเศส สามารถสร้าง concorde ได้สำเร็จ แต่ประเทศผู้นำเรื่อง supersonic อย่างอเมริกา สร้าง Boeing 2707 แล้วกลับล้มเหลว 1. Realistic Goal Concorde มีเป้าหมายในการทำความเร็วไว้ที่ 2 มัคซึ่งมีความท้าทายในการพัฒนาน้อยกว่า และทำให้มีความเป็นไปได้มากกว่า Boeing 2707 ซึ่งตั้งเป้าหมายความเร็วไว้ถึง 2.7 มัค 2. Consistency Design Concorde ยึดการออกแบบเครื่องบินตั้งแต่ต้นจนจบเพียงแบบเดียว ในขณะที่ Boeing 2707 มีการเปลี่ยนแปลงการออกแบบโครงสร้างหลัก ชนิด Major Change เช่นการเปลี่ยนแปลงปีกแบบ Swing Wing เป็น Delta Wing ซึ่งมีผลกระทบต่อโครงการโดยรวมอย่างมาก 3. Experience แม้บริษัทผู้พัฒนา Concorde อย่างบริษัท British Aircraft Corporation ของอังกฤษ และ Aerospatiale ของฝรั่งเศส จะไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่อง supersonic มาก่อน แต่พวกเขาทำการบ้านมาเป็นอย่างดี และตั้งเป้าหมายในการทำความเร็วไว้ที่ 2 มัคซึ่งเป็นไปได้มากกว่า ส่วน Boeing ของอเมริกา ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่อง Supersonic เหมือนกัน กลับตั้งเป้าหมายของ Boeing 2707 ให้มีความท้าทายมากเกินไป เพื่อจะแสดงให้เห็นความยิ่งใหญ่ทางอากาศของอเมริกา เช่น 1. ต้องบินให้เร็วกว่า concorde ถึง 24%ด้วยความเร็วที่ 2.7 มาร์ค 2. ต้องจุผู้โดยสารได้มากกว่า concorde กว่าเท่าตัว เป็น 277 คน 3. ต้องใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า concorde ด้วยปีกแบบ swing wing จนทำให้ Boeing 2707 ล้มเหลวไม่เป็นท่า และกลายเป็นตาบาปใหญ่จนถึงทุกวันนี้ หลายคนรวมถึงตัวพี่เชื่อว่า ถ้าอเมริกาไม่ห้าวจนเกินไป แล้วเลือกเจ้าอื่นที่มีประสบการณ์แทน เช่น L 2000 ของ Lockheed Martin หรือ NAC 60 ของ North American Aviation ป่านนี้อเมริกาสร้างเครื่องบินโดยสาร Supersonic ได้สำเร็จ จนเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ concorde ไปนานแล้ว แม้ Boeing 2707 จะเป็นโครงการยักษ์ ที่ทำให้เจ้าพ่ออย่างอเมริกาเสียท่าและฝันสลาย แต่จนถึงวันนี้ ความฝันในการพัฒนาเครื่องบินโดยสาร Supersonic ของคนอเมริกันก็ยังไม่ตาย ด้วยโครงการน่าทึ่งมากมาย เช่น Lockheed Martin X-59 QSST ซึ่งเอาไว้คุยกันต่อไป คุณคิดยังไงกับเครื่องบิน Boeing 2707 ในคลิปนี้ ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อนคุณด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนพบกันใหม่ พี่เจตจาก DedTongDon สวัสดีครับ